สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องตาลนะคะ กับช่องเปิ้ลที่ดินชะอำนะคะ แล้วก็ที่ดินชะอำหัวหินนะคะ วันนี้น้องตาล มาอยู่ที่ตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็พามาดูบ้านหนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวติดถนนหลักเลยนะคะ อยู่สามพระยานะคะ ก็ขายในราคา2,500,000 บาทนะคะ เนื้อที่55ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย220ตารางเมตรนะคะ หลังนี้มี2ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็1ห้องโถง1ห้องครัวนะคะ ก็พื้นที่รอบบ้านปูกระเบื้องทั้งรอบบ้านเลยนะคะ ที่เจ้าของบ้านเขาขายบ้านตามสภาพนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูภายในบ้านกันนะคะ ตรงนี้ก็จอดรถได้1คันนะคะ หลังนี้เอาจริงๆก็คือว่ามันอยู่ในหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรเยอะ ก็สามารถที่จะทำ ค้าขายได้นะคะ ขายของก็ได้ร้านชำก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็ใกล้เซเว่นด้วย อยู่ในหมู่บ้านที่ เจริญแล้วนะคะ ถือว่าจะ เจริญแล้วอ่ะแล้วเพราะว่ารถมันสัญจรผ่านไปมาตลอดเส้นทางเลยนะคะ ตรงนี้ หาของกินได้ง่ายนะคะ ถ้าใครจะมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าห่างเซเว่นแค่ประมาณ800เมตร แล้วก็มีร้านค้าเยอะแยะขายของเยอะแยะเลยนะคะตามข้างทางซ้ายขวามีหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมภายในบ้านกันค่ะ ไป นี้เข้ามา เป็นห้องโถงนะคะ น้ำไฟเข้าถึงนะ น้ำไฟพร้อมเลย ก็สามารถซื้อแล้วก็สามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์มาลงแล้วก็อยู่ได้เลยนะคะ บ้านหลังนี้อาจจะถ้าเราจะมาอยู่เนี่ย อาจจะต้องเก็บรายละเอียดบ้างนะคะ อย่างเช่นแบบตรงเนี้ยที่เขาอาจน่าจะเคยเจาะแบบ PB ไว้ตรงนี้นะคะอันนี้ A นะคะ มันอาจจะมีแบบเป็นรูบ้างอะไรบ้าง เพราะเขาเคยอยู่ที่นี่ก่อนแล้วเขาย้ายนะคะ เพราะว่าเหมือนเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นครูแล้วเหมือนเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ เขาก็ต้องเหมือน ครูอ่ะเหมือนย้ายสถาบันการสอนนะคะ ก็ต้องย้ายบ้านตามด้วย เขาก็จำเป็นที่จะต้องขายบ้านหลังนี้ด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย นี่ก็เป็นห้องครัว ห้องนอน ห้องน้ำห้องนอนนะคะ นี่เป็นห้องนอน นี่ห้องนอน หลังบ้านยังมีพื้นที่ ว่างอีกเยอะ นี่ มานี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำส่วนกลาง โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นห้องนอนห้องนอนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ ตรงนี้เป็นห้องครัว แล้วก็สามารถเปิดประตูออกมาได้ ด้านหลังกว้างเยอะ ที่เขาทำเหมือนบิวไว้ข้างนอกด้วยอะ ล้างซิงค์ล้างจานอะไรพวกนี้อยู่ข้างนอกนะคะ ข้างหลังยังมีพื้นที่เหลืออยู่เยอะนะ สามารถเอาเครื่องซักผ้าตากผ้าข้างหลังได้อีกเยอะเลย ประมาณนี้เลยนะคะ ใครสนใจว่าหลังนี้ลองเข้ามาดูก่อนได้นะ เนื้อที่55ตารางวาพื้นที่ใช้สอย220ตารางเมตรนะคะหลังนี้ขายราคา2,500,000 บาทนะคะใครสนใจก็ลองมาคุยกันก่อนได้นะคะวันนี้น้องตันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องตันด้วยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ต้องตัดมัน ไปสักสองสามรูป
ถ่ายรูป